สวัสดีค่ะ มาพบกับปูอีกแล้วนะคะสำหรับพี่ๆเพื่อนๆที่เกิดราศีกันย์นะคะ วันนี้นะคะ ปูจะอ่านดวงให้กับ ชาวราศีกันย์นะคะ ประจำเดือนสิงหาคมค่ะ มาอ่านดวงกันเลยนะคะ ไม่รอช้านะคะ เอ่อช่วงนี้เป็นยังไงกันบ้างคะเอ่อ มัน ข่าวปูได้ข่าวที่ไทยอะนะคะ ก็ เอ่อค่อนข้างรู้สึกเศร้านะ เพราะว่ามัน มันแย่ลงเรื่อยๆนะคะ ก็ ดูแลสุขภาพร่างกายกันให้ดีนะคะ ระมัดระวังนะคะ ถึงเรื่องของ ความ ปลอดภัยนะคะ ทั้งปูว่ามันในเรื่องของทรัพย์สินด้วยนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่า ถ้าโควิดเข้ามาประมาณนี้เยอะขนาดนี้นะคะ ก็ นะปูกลัวพวกโจรพวกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มัน นะ แต่ละคนก็คือไม่อยากจะทำหรอกปูคิดว่านะ เขาก็คงไม่อยากจะทำแบบนั้นหรอก แต่ว่าเขาก็คงจะ เหลืออดเหลือทน แต่ว่าใครที่ทำแล้วแบบมีค่าอะไรกันอย่างเงี้ย คือเป็นห่วงจริงๆนะคะ ปูเป็นห่วงจริงๆ ก็คือ ดูแล ดูแลตัวเองให้ดีนะคะ ดูแลตัวเองกับครอบครัวให้ดีก็แล้วกันค่ะ โอเคค่ะ มาอ่านดวงกันเลยนะคะ สำหรับคนที่เกิดใน ราศีกันย์นะคะ ในช่วงเดือนสิงหาคมนี้นะคะ คุณอาจจะมี ปัญหานะคะ เอ่อ เข้ามานะคะ แต่ว่ามันก็จะเป็นปัญหาที่คุณสามารถแก้ไขแล้วคุณก็จะมีความสนุกนะคะ เกี่ยวกับการแก้ปัญหานั้นๆนั่นเองค่ะ ช่วงนี้อาจจะเป็นการเริ่มนะคะ คุณมีเริ่มอะไรใหม่ๆ คุณ ในชีวิตของคุณหรือว่าความคิดของคุณในช่วงนี้คุณบอกว่าเดี๋ยวมันก็จบนะคะ มันก็จบไปไปเป็นวันๆ แล้วมันก็เริ่มใหม่นั่นเองนะคะ คุณมองประมาณนั้นเลยนะคะ คุณมองว่าคุณจะอยู่กับปัจจุบันนะคะ ให้มันจบไป คือ อะไรมันจะเกิดขึ้นก็ให้เกิด แล้วมันเดี๋ยวมันก็จบไป อะไรอย่างเงี้ย คุณ คุณเตือนสติตัวเองนะคะ มีความประมาณนั้นนะคะ ชีวิตนะคะ ค่อน ชีวิตเนี่ยคือสวยงามนะคะ มี คุณมีการคิดบวกนะคะ คุณ คุณเป็นคนที่มีความคิดในเรื่องของความคิดบวกนั่นเองนะคะ คุณบอกว่าชีวิตมัน มันดีอยู่แล้วนะคะ มันดี มันดีอยู่แล้วนะ เดี๋ยวมันก็จบไป เดี๋ยวมันก็เกิดขึ้นใหม่นะคะ ประมาณนั้นนะคะ คุณจะมีความสนุกสนานเวลาคุณได้อยู่กับเพื่อนนะคะ แต่ถ้าคนไหนเป็นผู้ชายอะไรเงี้ย ก็อาจจะมีปัญ มี เอ่อ ในเรื่องของมือที่สามนะคะ อาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างเจ้าชู้นิดนึงนะคะ ถ้าเป็นผู้ชายนะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงก็ชอบสนุก ชอบเฮฮาสังสรรค์ปาร์ตี้นะคะ ประมาณนั้นนะคะ คุณกำลังทำ เหมือนกับกำลังจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างตามแผนของคุณนะคะ แต่ว่ามันก็จะเป็น แต่ว่าคุณก็สามารถที่จะทำอะไรก็ได้นะคะ คุณจะสามารถที่จะประสบความสำเร็จด้วยนะคะ สำเร็จได้อย่างน่าอัศจรรย์ด้วยซ้ำนะคะ สำหรับชาวราศีกันนะคะ ในช่วงเดือนนี้นะคะ ถ้าจะทำอะไรก็ ก็ทำได้เลยนะคะ ที่ผ่านมานะคะ ความรักนะคะ อาจจะพังทลายนะคะ คุณเป็นคนที่เบื่อแล้วนะคะ เบื่อในเรื่องของความรักนะคะ คุณมองว่าคุณแบกรับภาระมากเกินไปนะคะ คุณก็มักจะมองหา ชีวิต ที่ ที่อยู่คนเดียว คุณบอกว่าการอยู่คนเดียวหรือว่าอยู่แบบเนี้ย มันเป็นทางออกที่ดีที่สุดนะคะ สำหรับตัวของคุณเองนั่นเองค่ะ คุณมักจะมองหา balance นะคะ ในเรื่องของความรักนะคะ จะมีก็ได้ไม่มีก็ได้ แต่ที่ผ่านมาเนี่ยคือมันพังไปแล้วนะคะ มันพังไปแล้วมันมันเบื่อนะคะ มันรู้สึกเบื่อนั่นเองค่ะ สำหรับ ชาวราศีกันย์นะคะ เรื่องของการเงินเนี่ยมันไม่ออกนะคะ ปูขอดูในเรื่องของการเงินหน่อย แต่คุณก็ค่อนข้างเจ้าชู้นะคะ เรื่องของการเงินต้องประคับประคองให้ดีนะคะ คุณอาจจะมีไม่มากนะคะ แต่ว่าคุณก็พยายามที่จะประคับประคองมันนั่นเองค่ะ สำหรับชาวราศีกันย์นะคะ เพราะฉะนั้นปูขอดูวิธีที่จะทำให้มีเงินเยอะขึ้นหน่อยค่ะ คุณจะมีเงินเยอะขึ้นแน่นอนนะคะ ถ้าคุณเก็บนะ <laughs> มันออกมาประมาณนั้นเอง มันออกมาประมาณนั้นเลยนะคะ ก็คือง่ายๆ ก็อยากจะมีเงินก็เก็บแค่นั้นเองนะคะ คุณบอกว่าคุณเก็บได้ คุณทำได้ แล้วคุณก็จะมีเงินนะคะ คุณสามารถที่จะเป็นคนที่มีเงินได้นะคะ เป็นคนที่เป็นสามารถเป็นคนรวยได้นะคะ ถ้าคุณเก็บนะคะ สำหรับชาวราศีกันย์นะคะ โอเคค่ะ อันนี้มันก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะ ถ้าคนที่ เอ่อ ชอบ ราศีกันย์หรือมาแอบชอบราศีกันย์เนี่ยก็อาจจะผิดหวังนิดนึงนะคะ เพราะว่าชาวราศีกันย์เนี่ยค่อนข้างที่จะเบื่อนะคะ ใน ใน ในช่วงเดือนนี้นะคะ โอเคค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ปูด้วยนะคะ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ